นี่คือสูตรลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวัน แบบง่ายๆที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีค่ะ คือสูตรการจัดการการเงินแบบแบ่งกระเป๋า หลักการก็คือการแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าเงินแต่ละก้อนใช้ทำอะไรบ้าง กระเป๋าที่หนึ่งคือรายจ่ายที่จำเป็นในแต่ละเดือน เช่น ค่าบ้าน ค่าเช่า ค่ารถ ค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ เป็นต้น กระเป๋าที่สองคือ เงินออม เงินลงทุน คือเงินที่เราแบ่งเก็บไว้ยามฉุกเฉิน หรือเก็บไว้เพื่อลงทุน กระเป๋าที่สามคือ รายจ่ายเพื่อความสุข เช่น ค่ากาแฟ ค่าดูหนัง ค่าช้อปปิ้ง เมื่อเงินก้อนนี้หมด คุณจะต้องหยุดใช้เงินทันทีค่ะ สูตรนี้จะช่วยให้คุณควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น และทำให้มีเงินเหลือเก็บในกระเป๋า แต่สูตรนี้หลายคนฟังแล้วอาจจะบอกว่ายังไม่ทันแบ่งถึงสามกระเป๋าเลย แค่เจอกระเป๋าที่หนึ่งก็ติดลบกันแล้ว ไว้คลิปหน้าเราจะมาบอกวิธีที่จะช่วยให้เงินกระเป๋าที่หนึ่งไม่ติดลบค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ